Before entering decontamination.
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมฟุกเกมเมอร์นะครับอยู่ในรายการ Our Gamer Studio ครับวันนี้คนอยู่เกม Dead Effect นะครับเป็น mission ที่อะไรอะ8นะครับก็จำ mission ไม่ค่อยได้เอาแหละก็ยังไม่หายดีเลยเนี่ยก็มาเลย ให้กูกดเหรอกดแล้วมันอาวุธของเราเหรอกดลงไปกดลงไปใช่บ่แต่เอาเลย เอาอาวุธไปอ๋อ แล้วนี่จะทำอะไรตรงกลางมือด้วยอ้าวกลางมือฮาเลลูยา เซบเพงของ พระเยซูเจ้าพระเยซูคริสต์
Analysis of your state of health. Unexpected error.
<laughs> มี3 รู
What the hell?
What the hell สุดตอนนี้มีปัญหาน่ะ Shit เร็วหน่อยนะ โหสุดมีปัญหาไม่มีปืนด้วยครับ Enter Zero Lab แล้วไม่มีปืนด้วยอ่ะมัน
Welcome to the detox chamber in Meridian.
บ้าไปแล้วเดิน
Lie on the bed.
มันเจอซอมบี้จะทำไงอ่ะ นี่ก็ยืนมือกลางเลยครับ ไปลงที่ Detox Chamber Detox เก็บตังค์ก่อนเซ่ โอ้โห นี่ไง <laughs> ตกใจตกใจกลางมือเหมือนเราเลย โอเคขึ้นไปนอน
Pressure 300.
ที่นอนสะดวกดีเนี่ยที่นอนสบายดีด้วยนุ่มดีนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
Temperature 43 degrees Celsius. You are not okay.
<laughs> โอเคนอนลงไปเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใคร
Unexpected error.
ซอมบี้ดิ เฮ้ย มึงใคร ไม่ใช่ซอมบี้อ่ะมันคือตัวอะไรวะอ๋อเพื่อนเราหรือเปล่าครับด็อกเตอร์เพื่อนเราหรือเปล่าอ่ะ Project Day Effect ทดสอบ โปรไท อะไร ไม่
Incorrect termination of procedure.
เอา อะไรวะ
Unpermitted leave.
เชี่ยอะไรวะ
Elimination of the test subject necessary.
โอ้ซอมบี้อะ เฮ้ยไม่มีปืนครับโอ้ให้หนีครับตอนนี้ครับเจอแต่ตอนด็อกเตอร์แม่งเน่าขี้กูมีแต่ปืนเนี่ยแล้วอาวุธกูไปไหนหมดล่ะอีดอกเอ้ย
Dirty trick was that?
เชี่ย ไปเดี๋ยวพ่อมึง หนีเลยหนีเลยค่ะหนีเลยค่ะอ้าวชิบหายไปไม่ได้ โอ้ไม่ไงเชี่ย ไม่มีปืนมีแต่มือเฮียเนี่ยมือเดสเปกอะ ได้ยิงใกล้ๆชาร์จยังชาร์จแล้วใช่ไหมชาร์จแล้วเอ้ยเชี่ยโอเค โอเค ไม่มั่นใจปืนนี้เลย กูเล็งก่อนเลย โอเค มาไง ด็อกเตอร์หัวขวบ โอ้มันทำอะไรของมึง ให้หนีเหรอ ให้หนี หรืออยู่มาลิฟฆ่า ลิฟไปพาไปสวรรค์ชั้น7หน่อยพาไปสวรรค์ชั้น7หน่อย ยิงไม่ได้อีกยิงได้ด้วย อ้าว ชิบหาย เอ้ยเชื่อใครเดี๋ยวนี้ ไอ้ชี้นี่ต่อ คุณหนีก่อนเลยคุณหนีก่อนเลยออกวิ่งเลยค่ะหนูออกวิ่งเลยค่ะ หนูออกวิ่งเลยค่ะ ไอ้คานโอ้โหลอยได้กันทุกผู้ชมครับโอ้โหปีนได้ปีนข้ามได้ด้วยนะ โอ้ย อีเซโอ้ย เฮ้ยต่อครับโชคดีไม่ตายนะครับผมพอดีผมไปหิวเลือดตรงนู้นด้วยนะครับเลือดเลยเต็มนะครับเจอไอ้คว้าระเบิดเกียร์ที่หาย ไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะเจอคว้างตรงไหนมันก็คว้างได้นะโอ้โหคว้างทีที่ผมปิวเลยอ่ะไม่รอดเลยอ่ะ เอา ลู เฮ้ย นี่ไม่พลาดครับไม่พลาดว่าไงนายอ้วนไปลดน้ำหนักบ้างก็ดีนะไปฟิตเนสบ้างก็ดีเอาชิบหายเสียงแบบนี้มึงคานอีกแล้วมึงคานไม่เสียงว้าว หมอไม่ ก็คานกับเขาด้วย เฮ้ยอย่ามายุ่งกูไอ้หมออย่ามายุ่งไอ้ชุดแน่นอย่ามายุ่งกูปืนนี้มันก็ดีนะครับยิงนัดเดียวตายแล้วมันต้องเวงให้แม่นๆนะครับยิงใกล้ๆเดี๋ยวมันชาร์จนานซะด้วย รีบชาร์จรีบชาร์จ อย่างนี้โอเค ปืนหายไปไหนหมดไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทางไหน ไอ้นายทางไหน เก็บกระสุนได้ไม่มีออกแล้วนี่ระเบิดกูได้ระเบิดแล้ว ความเบิดมากูความเบิดกลับเฮ้ยเยี่ยม มาเครดิตโดแป๊บ เอาละ
Suit upgrade chamber ready for use.
สุดอัป เกรด เหลือมือที่ยังไม่อัปเกรดแล้วก็อัปเกรดมันเป็นซะ impose โอเค continue
Upgrade applied.
เยี่ยมอัปเกรดเฮ้ยเมื่อกี้เห็นโน้ตโอเคแท็บเล็ต
Enjoy.
จะบอกว่าทุกครั้งเก็บแท็บเล็ตไม่ครบเลยไม่เคยครบกับเขาเลยแท็บเล็ต <laughs> เอ้ยกล่อง คิดว่าไม่เห็นนะ ทุบไปครับ บัตรเครดิตโด ต้องหิวไหมเสียงอันนี้มันขยำหัวจริงๆเสียงมันกระโดดกัด เอ้ย แล้วอันนี้ทางไหนอ่ะอ๋อเปิดรหัสผ่าน ไอ้เบื่อ แฮก ไหนวะ ไหนวะ นั่นแหละได้แล้ว นั่นแหละได้แล้วนั่นแหละ201โอ้ บวกเงิน1,200ซะด้วย201โอเคผ่าน ไปเลย เมียรอเลย กูจะไปออกไปได้เกมมันบ้าไปแล้ว เกมมันเดิมโลกว่ามันกลม การหายใจหนีออกมา เซน่าอยู่โดยลำพังไอ้ชีด็อกเตอร์แม่ง ด็อกเตอร์ไอ้คนนั้นนะครับแม่งโรคจิตนะครับ โรคจิตจริงโรคจิตจริง ใช่ที่นี่เปล่าไม่ใช่ หมอนี่มีคนใส่ชุดเหมือนกันเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนชุดสักที ไม่อาบน้ำบ้างได้ไงวะ บัตรเครดิต ไปคิดไม่เห็น เหลือสองอันไปเลย เอสเคลียร์ให้แค่หนีอย่างเดียว อ้าวชิบหายเสียแบบนี้ตื่นไหม ไม่ตื่นมีแต่ตังค์เลยโอ้ ถ้ามันอยู่เฉยๆมันจริงมันผมไปหามันต้องมาวิ่งมาหาผมไม่ใช่หรอแล้วมันไม่ทำอะไรเลยวะอยู่เฉยๆน้องแล้วผมร้องไห้ โอ้เกมบั๊กเปล่าวะ ทุบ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 ว่ามันจะกระโจนเข้ามาผม ตกใจเลยมันเป็นพวกเดียวอะไรนี่มันสำนึกผิดแล้ว ใช่หรือเปล่า อ้าวชิบหาย ชิบหาย ดีไหม หวัดดีอ่ะเชียไอชิวไปตื่นมา ไอปลุกมัน พ่อตาย โอ้ กูไม่อยู่แม่แล้ว ตุ้มมึงไม่โดนเอาไอ้เชี่ย บอมึงตายกูดิมึงตายกู มึงตายกูเดี๋ยวนี้เลย มึงตายกูเดี๋ยวนี้เลย ไอ้สัตว์เอ้ยจะโดนกู เชี่ย เชี่ย ต้องไปฆ่ามันต้องไปฆ่ามัน กูต้องไปฆ่ามันเยี่ยมฆ่ามึงได้แล้วเว้ยโลกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอใจเย็นหมอขอฆ่าพี่อ้วนก่อนพี่อ้วน ใจเย็นทุกคน ใจเย็นๆเอาไว้ เอาเชี่ย จิ้มตูดกูเฉย จิ้มตูดกูเฉย โอ้ยเชี่ย นั่นแหละมึงไอ้อ้วนมึงถุยน้ำลายใส่กูกี่รอบแล้วไอ้เชี่ยมันเปื้อน มันสกปรก ไม่ได้น้ำลายจริงๆพวกมึงเนี่ย ไอ้เชี่ยผิดเอาไปเลยขวดที่เขาเคยเปิดเนี่ย ทหาร เดี๋ยวหมอแล้วหมออย่าเจอจน เอ้ยหมอ ใช้ไม่เต็มที่เลย ปืนนี้มันหนักใจจริงๆมันหนักใจ ใครไม่ที่หิวเลือดบ้าง มีไหม หมดเลยผมไม่น่าไปเดินใกล้เข้าใกล้มันเลยไม่น่าไปยิงมันก่อนเลย ไม่น่ามาช็อตมันเลยครับแตกตื่นกันเลยทีเดียว เอาละ เฮ้ย จะคิดว่าไม่เห็น3อันแล้ว3อันแล้วค่ะ เหลือโอ้นั่นไงเห็นแล้วเหลือ5เหลือแค่เดียว5อันผมเหลือแค่อันเดียว หิวเลือดแบบ
Healing process completed.
ไปใช้ไม่ใช้เลย เอาละ ไม่ใช่หรอกกับเปลือง ไปทานหมดขึ้นมาเดี๋ยวเหมือนเอาลัดไม่ใช่แล้วไปหาชาเป็นนักโซนิก โอเคบัตรเครดิตโดเลย ให้ปลดล็อกอาหารนี่เหรอปลดล็อกห้องอีกเหรอ บ้าไปแล้วไม่อยากปลดล็อกห้องเลย เราจะเล่นโซนนี้นิดนึง อันนี้เนี่ยเป็นห้อง โบนัสก็ ฉันมีข่าวดีจะบอก ดีทำงานพวก เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าภารกิจ เรื่องของเราคือสัตว์นะครับสัตว์ที่เราทดลองนี่กับ มันมีปัญหามันไม่มีปัญหาเลยเพื่อเราสามารถ ทดสอบต่อไปได้นะเพื่อจะ ทดสอบ มนุษย์ต่อไปที่เป็นหลัก น่าจะเป็นข่าวดีข่าวดีข่าวร้ายไม่รู้นั่นไง กูเจอแล้วมึงกูครบสักทีสัตว์อีสันด้าน ครบสักที ไปครับกลับครับครบแล้วก็กลับเว้ยกระสุน ระเบิดแล้วปืนไปหายไปไหนปืนข้า3เกมมาทั้งชีวิตเลยนะเว้ย บ้าไปแล้ว
Access denied.
โอเค เดี๋ยววะ นี่ นี่ 271
Door locked.
ประตูล็อกกูรู้แล้วกูได้รหัสมาแล้วเว้ย271เย่
Finished.
เปิด
I'm coming to get you.
ไปฉันจะเข้าไปครับฉันจะไปหานายแล้ว เฮ้ย ไม่กลัวตกยังไงวะ โอ้ยแล้ว ผ่านนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับจบ mission ที่8นะครับ mission status 74% ก็ถือว่าดีนะครับเอาละเราเข้ามาต่อกันใน part หน้าดีกว่าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผม